อ่านสะกดคำ นะครับมาดูคำแรกเลยนะครับ ทะแนะ นะครับทะแนะ ทะแนะประกอบด้วยพยัญชนะทอทหารก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็พยัญชนะนอหนูก็คือตัวนี้นะครับทอทหารกับนอหนู สระนะครับจะเป็นสระอะก็คือตัวนี้ นะครับแล้วก็สระแอะคือตัวนี้นะครับ เวลาเราสะกดนะครับเนี่ยสะกดว่าทออะทะนะครับทออะทะทออะทะ นะครับอ่านว่าทะ แล้วก็นอหนูสระแอะนะครับนอหนูสระแอะ นอแอะ แนะนะครับนอแอะแนะฉะนั้นคำนี้ทะแนะนะครับก็จะอ่านว่าทอ อะนะครับทออะทะ นอแอะ นอแอะแนะ ทะแนะ นะครับอ่ะดูต่อไปนะครับ เอะอะนะครับเอะอะจะมีพยัญชนะออ่างออ่างนะนี่ก็ออ่างนี่ก็ออ่างนะครับส่วนสระนะครับสระเอะนะครับนี่สระเอะ แล้วก็สระอะตัวนี้นะครับมีสองพยัญชนะนะครับก็คือสระอะนะครับแต่เป็นพยัญชนะเดียวกันนะมีในคำนี้นะครับมีออ่างอยู่สองตัวสระก็มีสระเอะกับสระอะฉะนั้นเวลาสะกดนะครับอเอะเอะ ออะอะนะครับอเอะเอะ ออะอะนะอเอะเอะออะอะอ่านว่า เอะอะนะครับ ต่อไปนะครับ ในน้ำนะครับในน้ำ นะครับมีพยัญชนะ นอหนูนอหนูอ่านะครับนี่ก็นอหนูนี่ก็นอหนูนะครับส่วนสระมีอะไรบ้างนะครับสระไอไม้ม้วนคือตัวนี้ แล้วก็สระอำคือตัวนี้ นะครับวรรณยุกต์มีไหมในไม่มีนะครับแต่จะมีที่คำว่าน้ำมีวรรณยุกต์ไม่โทนะครับอ่ะทีนี้มาดูในก่อน นอหนูสระไอไม้ม้วนนอไอ นอไอ ในนะครับนอไอในนะครับนี้นอไอใน นออำนำ นออำ นะครับนออำนำ นออำนำไม่โท นออำนำไม่โท น้ำ ในน้ำอ่านะครับหน้านี้มีสามคำเนาะนะครับทะเนะเอะอะในน้ำนะครับนี่นี่ก็คือตัวอย่างของการสะกดคำนะครับเราก็จะดูว่าแต่ละคำเนี่ยมันจะประกอบด้วยพยัญชนะกี่ตัวใช่ไหมแล้วก็ดูว่ามีสระอะไรบ้างแล้วก็มีวรรณยุกต์ไหนบ้างนะครับก็ให้น้องๆลองฝึกฝนในคล่องแคล่วนะครับถ้าชอบคลิปของครูนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ถ้าเข้าใจในหน้านี้แล้วนะครับเปิดดูหน้าต่อไปได้เลยครับ